คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็สวัสดีพี่น้องกันอีกครั้งนะครับ ก็สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโค้งสุดท้าย 2 ตัวบนตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับ ร้อยผมก็จะมาให้ฟันตัวเด่นก็จะมี ร้อยนะครับ ให้เหลือแค่ 0 กับ 8 เนาะ 2 ตัว ที่อยากให้ฟันให้เด่นตัวเด่นก็จะมี 8 2 1 8 2 3 8 2 4 8 2 6 8 2 7 นะพี่น้อง อันนี้หลัก 8 นะ แล้วก็จะมี 0 0 2 1 0 2 3 0 2 4 0 2 6 0 2 7 ก็จะมี 8 กับ 0 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมีตัวให้ฟันก็จะมี 8 6 1 8 6 4 8 6 6 แล้วก็จะเป็น 8 6 7 แล้วจะเป็น 0 6 1 0 6 4 0 6 6 0 6 7 นะพี่น้อง ถ้าใครชอบ 0 นะ แต่ที่ผมจะให้ฟัน อยากให้ฟันตัวนี้ 8 2 1 8 2 3 8 2 4 8 2 6 แล้วก็ 8 2 7 นี่แหละครับ แล้วก็จะเป็น 8 61 864 แล้วก็ 866 และ 867 เนาะ ก็ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 9 หางนะครับพี่น้อง 9 หางนี้เนาะ แล้วผมอยากให้เน้นๆ ตัวนี้ 867 866 861 86 821 823 แล้วก็ตัวนี้นะพี่น้องนะ ที่ผมวงกลมไว้ให้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ตัวฟัน ถ้าใครชอบศูนย์ก็เอาข้างบนนะพี่น้องนะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายที่สรุปให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ก็ขอให้รวยๆ กันวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับ 16 พฤศจิกาที่จะถึงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะพี่น้องนะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไป ก็ฝาก FC ใหม่ FC เก่าด้วยนะพี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ก็ขอให้รวยๆ ถ้าใครชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวนั้น ถ้าใครไม่ชอบโค้งสุดท้ายก็กลับไปดู 3 ตัวบนตรงๆ ก็ได้นะครับ แต่ 3 ตัวบนตรงๆ เขาก็จะเยอะหน่อย อันนี้ยิ่งให้น้อยก็ยิ่งมีสิทธิ์ที่จะหลุดเยอะนะครับ ให้เยอะก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ถ้าใครชมคลิปผมมาตลอดก็จะรู้ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็ขอรวยๆ เงินทอง